อุบัติเหตุรถตู้โดยสารรุนแรงเมื่อวันที่ 2 มกราคมในปี 2560 ที่เกิดขึ้น รถตู้โดยสารประจำทางกรุงเทพจันทบุรี จนมีผู้เสียชีวิตถึง 25 ราย ทีมงานศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย ลงพื้นที่สอบสวนทางอุบัติเหตุ หนึ่งในสาเหตุพบว่าคนขับรถพักผ่อนไม่เพียงพอจนหลับใน รถเสียหลักข้ามไปชนรถกระบะของถนนอีกฝั่ง ทำให้ไฟไหม้ ไม่ต่างจากตัวอย่างเหตุการณ์รถตู้เกิดอุบัติเหตุในปี 2555 รถโดยสารประจำทางกรุงเทพฉะเชิงเทราชนท้ายรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ บนถนนมอเตอร์เวย์สาย 9 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 ราย ย้อนรอยดูอุบัติเหตุรถตู้ครั้งแล้วครั้งเล่า สภาพของรถตู้มักมีไฟไหม้ แสดงถึงความไม่มีมาตรฐานของระบบรถโดยสารสาธารณะของประเทศ ดูเหมือนว่ากรมการขนส่งทางบกหรือคบ.จะตระหนักปัญหาด้านนี้ จึงมอบหมายให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำวิจัยเรื่องโครงการการศึกษาความปลอดภัยรถตู้โดยสารสาธารณะ โดยผลการศึกษาส่งไปถึงมือกรมการขนส่งทางบกไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2559 ศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพงศ์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวไว้ในเวทีเสวนา แนวทางปฏิรูปหลังโศกนาฏกรรมรถตู้ เมื่อหลังเหตุการณ์รถตู้สาธารณะเกิดอุบัติเหตุ 25 ศพ ว่าจากผลการศึกษาวิจัยข้างต้น การนำรถตู้มาเป็นรถโดยสารสาธารณะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก และจากสถิติอุบัติเหตุ เห็นชัดว่ารถตู้โดยสารสาธารณะเกิดอุบัติเหตุมากกว่ารถบัสมากถึง 5 เท่า อีกทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วไม่มีการนำรถตู้มาให้บริการสาธารณะ จากงานวิจัยได้เสนอแผนแก้ไขปัญหาคือ 1. ต้องเปลี่ยนรถในการให้บริการสาธารณะที่วิ่งระหว่างเมืองจากรถตู้มาเป็นรถมินิบัส 20 ที่นั่ง แต่ในเมืองอาจจะใช้รถตู้ได้ และเพิ่มสวัสดิการต่างๆ ให้คนขับรถตู้อย่างพอเพียง ต่อเนื่องจากผลการศึกษากรมการขนส่ง จึงออกประกาศให้รถตู้โดยสารประจำทางที่อายุครบ 10 ปี เปลี่ยนเป็นรถโดยสารขนาดเล็ก หรือรถมินิบัส โดยมีรถตู้ครบอายุการใช้งานตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2570 จากสถิติจำนวนรถตู้โดยสารประจำทางทั่วประเทศ มีจำนวนทั้งสิ้น 1,694 มีรถตู้หมดอายุเปลี่ยนเป็นมินิบัสแล้ว 479 คัน สำหรับในปี 2562 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จะมีรถตู้หมดอายุครบ 10 ปีทั่วประเทศ จำนวน 1,175 คัน ล่าสุดนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สั่งให้ทบทวนนโยบายให้รถโดยสารเปลี่ยนเป็นรถมินิบัสด้วยความสมัครใจ และขยายอายุการใช้งานรถตู้สาธารณะจาก 10 ปีเป็น 12 ปี ตามข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการที่ให้เหตุผลถึงความจำเป็น เนื่องจากไม่มีเงินทุนในการเปลี่ยนมาเป็นรถมินิบัสอีกทั้งการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าทำให้ผู้โดยสารลดลง พร้อมระบุว่าสาเหตุของอุบัติเหตุมาจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่มากกว่าตัวรถ ดังนั้นจะคุมเข้มพฤติกรรม และจะบังคับให้รถตู้ติดตั้งระบบเบรก ABS และเปลี่ยนอุปกรณ์ในรถไม่ให้เป็นอุปกรณ์ติดไฟ จากแนวทางที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเห็นด้วยไปกับผู้ประกอบการรถตู้ ด้านเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนได้แสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการขยายอายุการใช้งานรถตู้โดยสารศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยได้แจกแจงสาเหตุของอุบัติเหตุทางถนนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าเกิดจากผู้ขับขี่บกพร่องมากกว่าเกิดจากยานพาหนะแต่สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุรถตู้การใช้ความเร็วของผู้ขับขี่เนื่องมาจากคนขับรถตู้ต้องการวิ่งทำรอบหรือไม่ก็เป็นพฤติกรรมส่วนตัวในการขับรถเร็วของคนขับแต่เมื่อเทียบรถตู้กับรถมินิบัสสมรรถนะของรถตู้ทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่ารถมินิบัสสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถตู้ภายในรถตู้ที่มักมีการติดที่นั่งเรียงกันเป็นแถวๆบรรทุกผู้โดยสารได้ 12-13 คนและมีจำนวนน้อยมากที่ผู้โดยสารจะคาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อรถตู้เกิดคว่ำหรือแค่พลิกขึ้นมาคนทั้งหมดในรถจะไปกองรวมกันถ้ารถพลิกคว่ำด้านซ้ายทับประตูสไลด์ไม่มีทางออกส่วนประตูหลังปีนออกได้ยากเพราะต้องปีนข้ามเบาะสูงซ้ำร้ายไปกว่านั้นจากหลายๆเคสอุบัติเหตุรถตู้ที่ทางศูนย์วิจัยอุบัติเหตุไปเก็บข้อมูลมาพบว่าเมื่อเกิดการชนเกิดขึ้นถังน้ำมันซึ่งอยู่ค่อนไปทางด้านหน้าท่อน้ำมันมักจะแตกชนแล้วจะเกิดประกายไฟไฟจะเริ่มลุกไหม้จากทางด้านหน้ารถลามไปด้านหลังผู้โดยสารที่จะกองไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งของรถเมื่อเกิดการชนผู้โดยสารที่กำลังอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บอยู่แล้วเมื่อมีไฟลามจึงหนีไม่ได้ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุมักจะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากประเด็นอธิบายถึงความจริงที่เกิดขึ้นจากข้อมูลของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยกรมการขนส่งทางบกได้ออกมาชี้แจงว่าพร้อมรับฟังทุกความเห็นจากประชาชนและนักวิชาการผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกก่อนที่จะรวบรวมความเห็นเสนอให้กระทรวงคมนาคมเป็นผู้ตัดสินใจพร้อมระบุว่าในอนาคตจะเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารมากขึ้นอาทิการติดตั้งระบบเบรกป้องกันการล้อล็อกหรือ ABS ป้องกันการลื่นไถลแนวทางการสร้างมาตรฐานปลอดภัยของรถตู้โดยสารสาธารณะที่เดินหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอนกำลังจะถอยหลังลงคลองกลับไปทำให้การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถตู้เหลือน้อยลงไป